すまないトレン。なあ、もう走ってもいいだろうか。
ここは負けられない。
キューイーディー分析通りだよ。練習はテンポよく。
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้สวัสดีทุกคนด้วยครับผมโอ้โหเพิ่งจะมาเปิดไลฟ์แล้ววันนี้อืมมาเปิดซะดึกนะห้าทุ่มเอยเออเกือบห้าทุ่มแล้วเออเพิ่งมาไลฟ์ครับเพิ่งมาไลฟ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
注目の
เซ็งว่ะ
予想的中
อืม
だな。
บินอีกที บินอีกทีหนีแล้วนะ เออ เออเพิ่งมาไลฟ์ครับเพิ่งมาไลฟ์เพราะงั้นแบบอ่าอยู่ยาวครับอยู่ยาวเอออยู่สักสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรเงี้ย
鍛錬を始めようか。
<laughs> สวัสดีรอบที่สาม ไม่ไหวอ่ะไม่
すまないトレン。
นี่ละมั้ง ถ้าถ้ามันหลุดอีกทีนึงก็ถือว่ารู้กันนะครับบ๊ายบาย
君と検討を重ね。
<laughs> บ๊ายบายเลย
思考は明瞭。鍛錬を始めようか。
ดีมก็บัฟได้ใช่ไหมได้ครับได้ แต่แบบไม่ได้ไม่ได้เจาะจงการใช้งานเป็นพิเศษอะแค่แบบเออแถมแถมความเร็วให้เพื่อนในทีมทีนึงอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง มันจะไม่เหมือนดิชิโน่นะ
準備は整っ
<laughs> ปีใหม่ลองอะไรใหม่ๆไลฟ์สามครั้งในวันเดียว หมุนไปเลยสามครั้งหมุนอีกทีนึงหมุนอีกหนีแล้วนะ
分析通り。
เออบอกบอกล่วงหน้าเลยหมุนอีกทีผมหนีแล้ว เพราะว่า เออคนดูน่าจะไม่ happy หมุนอยู่นั่นแหละ ตอนนี้ก็ขาดสนามสั้นหรือเปล่าที่ยังไม่มีตัว buff หรอ อืมน่าจะใช่นะ
キューイーディー分析通り
น่าจะใช่
だよ。
แต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะ เออ จริงๆก็ไม่สนนะว่าสนามมันจะเป็นระยะไหนอะจริงๆก็ ในโอยูนี้ก็
すまない。
บัฟได้ทุกสนามนะเพราะว่า
ま、
注目の一
ตัว
キューイーディー
ตัวซิมปาซี่อ่ะ
分析通り
แค่
だよ。
แค่พกไว้ก็พอใช่ไหมพวกพวกตัวตัวในทีมเราอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ในโอยูนี้เขาเขาพก อันนั้นพกเป็นปกติอยู่แล้วกับอีกอันหนึ่งที่เป็น skill buff สนามกลางอันนั้นก็ให้อันติโกชิปพอกเอา
ゆ
อืมอันนี้ไงก็ก็ buff ได้แหละ แล้วก็แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นวิ่งหนีหรือเปลี่ยนเป็นแผนวิ่งไหนสร้างสถานการณ์เอามาบังทางใครก็ เออก็ก็ปรับก็ปรับเอาอืม เออวันแรกของปีก็ไลฟ์ไปสามรอบแล้วสุดยอดจริงๆสุดยอดมากครับ
先ほどこのイヤホンで音楽を聴いたんだ。
หมุนไม่หยุดเลย เจ็ดพันห้าร้อยเพชรเติมนี้ได้หมดตู้สเต็ปไหมตู้สเต็ปเหรอหมุนรอบหนึ่งหมุนรอบหนึ่งใช้ห้าพันมั้ง
君と健闘を。
ก็ได้ด้วยสเต็ปรอบหนึ่งครับ คุณคุณว่าห้าพันนะ
だよ。
สนามสั้นใครเก่งๆบ้าง อืม ถ้าเก่งแบบไม่ไม่สนระยะไม่สนอะไรเลยก็มีมาจังวาเลนไทน์ เอ๊ะหรือว่าอันนี้ถาม global นะ สนามสั้น เค เอส ตัวใหม่ buff ได้ไหมอ๋อจริงด้วยเออเออ เค เอส ตัวใหม่ใช่ใช่ใช่ เซิร์ฟญี่ปุ่นอืมอืมอืมก็มีมาจังเนี่ยที่แบบ ยังไงก็ได้สนามไหนก็เล่นได้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยสนามสั้นล่าสุดผมเล่นตัวอะไรวะ อ๋อแกนอาแกรนอเลเกรียครับผม
トレーニングの予測。
ถึงเขาจะเป็นไซเคียวไมล่าก็ตาม <laughs> สนามสั้นก็เล่นได้ เออแกนแบมบูว่ายน้ำอืม
うん。
สติลนี่จริงๆไม่นะสติลผมเอามามีมมีมเฉยๆอะแค่อยากเล่นไม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
パーツのメンテナンス。
มีแค่แกนกับแบมบูแหละแล้วก็ มาจังวาเลนไทน์สสติลไม่สติลไม่สติลไม่ได้เก่งขนาดนั้น
だよ。先ほどこのイヤホンで音楽を聴いたんだ。
นี่เออนี้กับสติลคุยอะไรกันในห้องอืม คนหนึงก็คุยไม่รู้เรื่องคุยไม่เป็นภาษาใช่แต่แบบ อะไรสติลก็ดูไม่ค่อยพูดไม่รู้เหมือนกันแฮะ
キューイーブイ
จริงๆก็มีเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องที่เขาแบบคุยกันเออแต่ผมไม่ได้อ่านแค่นั้น
分析通りだよ。
คาเรนแต่งงานคาเรนแต่งงานเก่งจริงๆแค่ระยะหนึ่งพันเมตรครับพันสองส่วนใหญ่งานแข่งมันเป็นพันสองนะพันสองแปลกๆนิดนึงแต่ก็ใช่ว่าเล่นไม่ได้ โอเคระดับหนึ่งแต่ถ้าเทียบกับสามตัวที่พูดมาเมื่อกี้
鍛錬を始めよう。
ก็สามตัวนั้นเก่งกว่าเลย ส่วนหนึ่งเพราะการด้วยแล้วก็เออแบมบูแบมบูแรงจริงครับสองร้อยเมตรสุดท้ายนี่แบบ ความเร็วเพิ่มมาเป็นหมื่นนะ กี่อย่างก็ไม่รู้ตรงนั้นอะ ulti ตัวเองก็ อ่าสี่พันห้าใช่ไหมไหนจะ skill ความเร็วเล็กๆที่แยกออกมาจาก skill อีโวเขาอีกเท่าไหร่อ่ะ พันห้าสองอันเป็นเท่าไหร่ เจ็ดพันห้าถ้ามี ulti โอคุริมีอะไรอีกเนี่ยก็ก็ทะลุหมื่นแล้ว อืมสองร้อยเมตรหน้าเส้นหน้าเส้นชัยของแบมบูนี่แบบน่ากลัวมาก
これ、思いの力か。
ลืม Believe ไปได้ยังไง Believe เหรอ ไม่เก่งนะ <laughs> Believe ไม่เก่งผมจะบอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่าอืมทีมงานเขาออกแบบมาพลาดตรงไหนหรือเปล่านะ Believe เพราะอย่าง Believe อะตอนที่ออกมาคือสนามเป็นสนามที่เขาเหมือนจะเก่งด้วยหรือเปล่านะ เออแบบในในประวัติจริงอะไรเงี้ย อืมเพราะแบบ แต่แบบผมว่าแปลกๆอะ Believe ไม่เก่งผมว่า ทีมงานน่าจะออกแบบผ่าน <laughs> อันนี้อันนี้ผมไม่พูดถึงเรื่องว่าแบบเอ้ยแบบการวิ่งแทรกมันดูเก่งกว่าแผนวิ่งนำนะหรือแบบเพราะว่าแบมบูมันเก่งอะไรอย่างนี้นะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะแค่เอาแค่สเปค ของ Believe อะ ผมว่าไม่ไม่ได้รู้สึกว่าโดดเด่นเลยอะ เผลอๆแบบ เค เอส ชุดแรกอะ เค เอส ชุดเก่าอะยังยังเก่งกว่า <laughs> เออ นั่นแหละแปลกๆแล้วญี่ปุ่นทำไงให้ skill มันออกครบเหรอครับ deck ผมไม่ออกอีเวนต์ท้ายทั้งของอัลมอนด์ทั้งปาปาโมอ่าน่าจะดวงครับอันนั้นต้องต้องเล่นหลายๆรอบหน่อย อืมมันดวง ulti เก่งแต่มันแปลกอืมเออดูเก่งแต่มันแปลกๆผมเคยอธิบายไปรอบหนึ่งใช่ไหมว่าแบบอ๋อ ulti มันเขียนว่าเนี่ยพอเข้าช่วงท้ายเกมจะเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆจน จนถึงเส้นชัย มันไม่ได้เพิ่มขึ้นไปแบบ แบบแบบ แบบบันไดเลื่อนอย่างนั้นนะแบบปื๊ดขึ้นไปไงมันเพิ่มจนถึงจุดจุดหนึ่งของมันอะแล้วมันก็แค่ระยะเวลา buff มันยาวนานไปถึงหน้าเส้นชัยเฉยๆเออมันไม่ได้เพิ่มเพิ่มจนแบบทะลุจอขึ้นไปอย่างนั้นนะ อืม แค่ว่า buff มันยาวครับแต่แบบ คือ buff มันยาวก็จริงแต่ buff มันไม่ได้แรง เพราะงั้นระยะเขาเรียกว่าอะไรนะระยะทางที่ได้จาก buff อะมันก็ ไม่ได้ไม่ได้เยอะไปกว่า อืมพวก ulti ความเร็วทั่วไปหรือแบบแรงๆมั้งเหมือนจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างความเร็วปกติกับความเร็วแรงๆอืมสุดท้ายถ้าดูที่ระยะทางมันมันแค่นั้น เฉยๆถ้าเทียบกับเอางี้แล้วกัน ulti Believe ก็เหมือนอัพ skill เขียวความเร็วประมาณ ประมาณสองอันมารวมกันแค่นั้นเอง เออมันมันได้แค่นั้นอะ อืม ไม่เก่งแต่ Believe มาหาไวนะ อ๋อเหรอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะไอดีผมมี Believe อ๋อเออจริงด้วยมีนี่หว่า
練習はテンポよく進めたい。
<laughs> เจ้าของไอดีจำไม่ได้เลย อ๋อมีจริงด้วยใช่ใช่ใช่ เออดีไซน์เหมือนไทชิน ละมั้งผมว่าอาจจะเป็นเพราะท่าท่ายืนปะไม่รู้เหมือนกัน
なあ、
กับทรงผม เป็นไทชินสีน้ำเงินอืม อย่างคือ Believe Me Yuki no Ippo อ๋อใช่อืมอืมก็ความสะดวกสบายละมั้งแต่เก่งไหมก็ไม่ เอามาอวดเองทำเป็นลืมเอาจริงด้วย จำได้จำได้
先ほどこの
คนในห้องน้ำเหรอที่อืมน่าจะทั้งสองตัวละมั้งทั้งเอสโปทั้งบีลีฟคิดว่า
予想的中だな。
บีลีฟน่าจะในไลฟ์เหรอ จำไม่ได้เลยครับต้องต้องไปรื้อดูแล้วอะ <laughs> ลุงรักตอนแข่งสนามสั้น <laughs> ใช่ไม่ได้
君と検討を。
มัน มันแปลกๆจริงๆอะ ถ้าแบบว่าทำตัวมันเป็นแบบอ๋ออ๋อเฉพาะทางสนามนี้ชื่อนี้อะไรเงี้ยอ่ะพอเข้าใจเพราะว่าเขาแบบผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าสถิติเขาไปได้อะไรที่สนามนี้มานะแบบว่าอาจจะแค่ชนะหรือเปล่าหรือแบบมี record มีอะไรเงี้ยเออแต่แบบ ผมก็รู้ว่ามีประวัติกับสนามเนี้ยเออแบบมันมันน่าจะได้อะไรมากกว่านี้หรือเปล่า อืม ห้าสิบเพจในห้องน้ำเป็นของเอสโป ห้าสิบเพจในห้องน้ำเหรอไม่ไม่แน่ใจว่าห้าสิบเพจหรือแบบกดตั๋วเล่นแบบนี้หน่อยๆอะแต่ว่าเอสโปมาไวจำได้ จำไม่ได้เลยครับ <laughs> เออบิลีฟบิลีฟจำไม่ได้ เจ้าของไอดีคือลืมไปแล้วแต่แบบคนดูมันแบบคนดูเห็นแล้วแบบเฮ้ยออกไวใช่ไหมแขนแขนจำได้
光学にトライ。
<laughs> เออเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
注目の
แต่ก็ไม่ไม่ได้ใช้จริงอะบิลีฟ
分析通りだよ。
เออใช้คำว่าแคนนะ หน้าแดง <laughs> ไออีโมจิหน้าแดง
なあ。
อ๋อก่อนหน้านี้เอ่อสองสามวันที่ผ่านมานี้มั้ง ผมเพิ่งนึกได้ว่าอ๋อในไลฟ์เหมือนเขาอยากได้อีโมจิกันเพิ่มกันนี่หว่าแต่แบบอืมไม่มีเวลาทำเลยนะ <laughs> รอก่อนนะรอก่อนนะ เพราะว่าปีใหม่ อืมสัปดาห์ปีใหม่แต่ก็ ของผมก็ไม่ไม่ได้หยุดทุกวันอะไรเงี้ยก็หยุดแค่สามเอ็ดกับหนึ่ง <laughs> ยังทำงานเป็นปกติครับแถมรู้สึกว่างานเยอะกว่าปกติด้วยเพราะว่าคนรอบข้างมัน <laughs> มันลาหนีกันไปหมดเลย <laughs> ในแผนกเลยเยอะไปกี่คน
分析通り。
เพราะงั้นเวลาเขาเดินมาสั่งงานอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอ๋ออ้าวนั่งอยู่คนเดียวเหรอในแผนกอืมถ้างั้นงานก็ลงที่คุณแล้วกัน ผมก็จะแบบอ่าโอเค ช่วยไม่ได้ <laughs> มาเองช่วงปีใหม่ ขอหน้าแค้นหน่อย <laughs> เอาไปแค่นี้ได้ไหมแบบไอ้ที่เป็น เป็นเครื่องหมายโกรธอะไอ้ไอ้ที่มันเป็นเส้นเส้นสามเส้น <laughs> ถ้าทำง่ายๆก็อันนั้นมั้ง
準備は整った。
เอาไงดีถ้าเรา เราวิ่งรอบนี้จบแล้วเราเราหนีเลยดีไหมนะ เปิดเพลงแล้วหนีเลยดีไหมนะ จะได้แบบอย่างน้อยก็อ่ะได้ได้ live theater ก่อนไปไม่ใช่แบบว่าเล่นไปอีกรอบหนึ่งแล้วเอาหมุนกลางทางแล้วก็ผมก็บอกว่าอ๋อหมุนอีกแล้วอ๋อวันนี้พอแค่นี้แล้วกันก็จะไม่มีไลฟ์ก่อนนอน อืมก็ต้องหนีแหละใช่พรุ่งนี้ทำงานครับ แหมทำงานอีกแล้ว แต่แบบวันสุดท้ายก่อน เอ่อก่อนหยุดปีใหม่วันที่สามสิบอ่ะคือ ทั้งฟลอร์คือคือผมเอ๊ะบริษัทผมมันมีประมาณ สองสามสี่ประมาณประมาณสี่ฟลอร์กับอีกอ่าหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ หนึ่ง หนึ่งจุดแล้วกันเออหนึ่ง เอ่อหนึ่งเอ่อ กับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเออ หลักๆมีประมาณสี่ฟลอร์ ในฟลอร์ผมอะมาทำงานแค่เจ็ดคน <laughs> เออทั้งฟอร์ผมอะนับนับได้แค่เจ็ดคนวันนั้นอะซึ่งปกติมันน่าจะมีประมาณสามสิบคนมั้ง ก็คือเงียบเหงามองไปคือเงียบเหงา แล้วก็แบบปกติผมเลิกงานประมาณหกโมง สี่โมงเขาก็แบบนัดกันว่าแบบเฮ้ยเออเนี่ยแบบสี่โมงเรานัดกันชิ่งพร้อมกันไหมอะไรเงี้ยเวลาแบบเออโดนด่าจะได้โดนพร้อมกันอะไรเงี้ยจะจะได้ไม่แบบโดนแค่บางคน <laughs> สี่โมงก็อ่ะได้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 สี่โมงนะชิ่ง ปั๊บสี่โมงเขาเตรียมชิ่งกันแล้วแต่ผมก็คือแบบว่าเฮ้ยแบบหัวหน้าอยากได้งาน เฮ้ยทำอันนี้ให้หน่อยเฮ้ยแก้อันนู้นให้หน่อยอ่าขออันนู้นด้วยขออันนู้นด้วย เออเขารู้ว่าเรามาทำงานเงี้ยเออแบบอ๋ออ๋อคุณวุฒิมาทำงานใช่ไหม อ่าเพราะงั้นช่วยช่วยอันนี้ผมหน่อยช่วยทำอันนี้ผมหน่อยแบบ เออสี่โมงละสี่โมงแล้วเพื่อนกลับปะ กลับไม่ได้ว่ะมึง หัวหน้าสั่งมา ขอดูนิ้วขอดูนี่ สุดท้ายก็คือไม่ได้หนี ไม่ได้หนีตอนสี่โมงก็คืออยู่เต็มยันหกโมงเหมือนเดิมอ่ะอืม ช่วยไม่ได้นั่งนั่งหัวโดอยู่คนเดียวในแผนก <laughs> เวลามีงานมาก็อ่ะคุณนั่งอยู่คนเดียวเอาไปแล้วกัน แต่ว่า อ๋อเออไม่ไม่ได้อยู่ถึงหกโมงเต็มเหมือนห้าโมงห้าโมงครึ่งอะไรอย่างงี้มั้งก็หนีออกก่อนแป๊บนึงเพราะว่าทำงานเสร็จแล้วส่งให้แล้ว แต่แต่ไม่อ่าน <laughs> ไม่ตอบโทรไปไม่รับอืมโอเค ก็เลยอะหนีเลยแล้วกันเพราะว่านั่งต่อก็คงไม่ตอบมั้งสุดท้ายก็ก็คิดถูกครับ คิดถูกที่หนีก่อนเพราะว่า ทุกเออจะว่าไปตอนนี้เขาอ่านแชทแล้วหรือยังนะ <laughs> อ่านหรือยังก็ไม่รู้ป่านเนี้ย ผ่านมากี่วันแล้วไม่รู้ไม่รู้ว่าอ่านแชทลูกน้องหรือเปล่า อ่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวเตรียมหนีเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ถือว่ามานั่ง นั่งคุยเล่นครับปีใหม่ <coughs> วันที่หนึ่งก็มาไลฟ์ เออเดี๋ยวนะ อันนี้คือวัน เดี๋ยวผมโดดมาอีกทีวันอาทิตย์ไหม วันอาทิตย์ขายฟรีหมดพอดีแล้วก็เดี๋ยวจะได้ จะได้ดูว่าเราจะต้องมาขายกาชาที่เหลือกันหรือเปล่า จะได้ขายต่อให้มันครบสี่ร้อย แล้วก็จะได้หยิบ เอ่อไฟมอชั่นแล้วก็เดี๋ยวมาลองเริ่มปั้น ปั้นใครดีอะ มีโอกุริกับ เอ่อเอ่อชวัจีต้องต้องหยิบมาก่อน อยากเสนออะไรนิดนึงได้ไหมครับสำหรับการแข่งญี่ปุ่นอ่า ขอเพิ่มการ์ดอีกหน้าโดยที่มีการทด <laughs> การทดแทนอ่ะ จริงๆอืม ได้ได้ได้ก็ก็วางวางการทดแทนไว้ได้แต่จริงๆเราน่าจะมีการทดแทนในดวงใจอยู่แล้วปะอย่างถ้าไม่มีชิองก็ ถ้าลดลงมานิดนึงก็ รูดอฟอะไรเงี้ย